การช่วยเหลือ กรณีรู้สึกตัว เพื่อนำสิ่งอุดกั้นออกและการหายใจเป็นปกติ ถ้าไอได้กระตุ้นให้ไอแรงๆ ถ้าไอไม่ได้ ให้ดันใต้กระบังลม ห้า ครั้ง ทำต่อเนื่องจนสิ่งอุดกั้นหลุดออก ตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ วางนิ้วโป้งตรงลิ้นปี่ นิ้วกลางตรงสะดือ นิ้วชี้อยู่ตรงกลาง มืออีกข้างทำกำปั้นวางตรงโคนนิ้วชี้ ให้ด้านนิ้วโป้งแนบลำตัว ดึงมือที่หาตำแหน่งออกมากุมกำปั้นไว้ ให้ผู้สำลักก้มตัวลง ให้ผู้ช่วยเหลือกางข้อศอกออก ห้ามใช้นิ้วพยายามล้วงสิ่งอุดกั้นออก
เฮ้ยเพ ไม่ดิ มาลูก กลับไปเลย จะไปไหนต่อเนี่ย เรียนอ๋อไม่เรียนเหรอ ไม่อะไม่อยากเลย ละละบ๊ายบาย
ดูดิ สีว่า ตึงโง่ อืมดื้อ
ไม่มึงไม่ชวนกู
เฮ้ยดูโคตรเฟี้ยว
ทำไมไม่มึงต้องเอามาเผื่อมึงกู มึงไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรหนิงเป็นไรวะ หนิงเป็นไร เฮ้ย
เพื่อนเอาติดคอเหรอ
วิธีแก้อาหารติดคอ ครับอะไรครับ คือขยับออกไปให้พื้นที่ อ่ะ เพื่อนติดคออยู่ครับเพื่อนจะอยู่ในลักษณะนี้ แบบนี้ ให้เรา ให้เรา ทำแบบนี้สองนิ้วสองนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว วนไปที่สะดือเพื่อนตรงสะดือตรงนี้อ่ะขาขาออกนิดหน่อยอ่ะ นี่ขา ตั้งหลัก ตั้งหลักไว้ แล้วกำมือกำมือเอานิ้วโป้งแบบนี้แบบนี้อ่ะ ปึ๊บ ไว้บนเหนือนิ้วที่เรากดไว้ อ่ากดไว้ปึ๊บเราเอามืออีกข้างกด กดไปอย่างนี้ กดแล้วก็ดัน อ่า พอเอาได้อย่างนี้นะได้อย่างนี้ ให้อ่านับห้าครั้งอ่าทำห้าครั้ง กดเข้าไปเอาหนึ่ง นับนะนับนะสองสามสี่ ห้าอ่ะยังไม่ออกยังไม่ออกเอาอีกรอบเอาอีกรอบอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า
พลาดไม่ได้เพื่อนรักนี่ใช่ไหมผมตายแล้วนะครับ
แน่นอน
ขอบคุณครับพี่เสือ
การช่วยเหลือกรณีหมดสติ หนึ่ง ประเมินการตอบสนองและการหายใจ หากไม่มีการตอบสนองและไม่หายใจ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ และกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง เป่าปาก สอง ครั้ง หากทรวงอกไม่ขยาย มีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจ ให้ทำการกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง สลับเป่าปาก สอง ครั้ง ต่อเนื่องจนกว่าจะมองเห็นสิ่งอุดกั้นในปากชัดเจน จึงใช้นิ้วล้วงออก เมื่อสิ่งอุดกั้นออกแล้ว ถ้าผู้สำลักยังไม่มีอาการตอบสนองและไม่หายใจ ให้ทำการ ซี พี อาร์ ถ้าผู้สำลักยังไม่มีอาการตอบสนอง แต่มีการหายใจและชีพจรปกติ ให้จัดท่านอนที่ปลอดภัย
ฮัลโหล ข้ามจะเยอะนะ ไม่อ่ะ กูจะเรียน เยอะปะ ไม่เอา ไม่เจ็บปะไม่พอเยอะปะ เฮ้ยเจ๊ทำอะไรเนี่ยเจ๊ เป็นไรอ่ะติดคอไม่บอกเฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็น เนี่ยเรา มึงออกปะ เจ๊เจ๊ เฮ้ย เหี้ยเป็นลม เหี้ยเป็นลมมึงวางขามันนี่ ไม่ เฮ้ยมึงมึงมึงเอาซีพีอาร์ปะไม่แบบเนี่ยนี้ มึงได้หายใจป่ะอันนี้บอกกูหัวใจนั่น เจ๊ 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 เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมือแล้วเอาเยี่ยมไม่ไม่ไม่ เจ๊เฮ้ยตีคอยังมียังกินอีกไหม ลุกขึ้น เค้กอะไรยัง อะไรน้ำน้ำไม่กินน้ำ เค้กกินน้ำก่อน ลุกน้ำใครที่ลุก สบายเฮียกินน้ำทำน้ำกูมันน้ำกูดิ น้ำกูไม่ใช่กูจะตายแล้วแกจิบเดียวช่วยมึงได้เหรอเฮ้ยไปแหละกูกินไม่ได้กินเยอะเลยอ่ะเกือบตายเลยดีนะกูเรียนมาโอเคดีนะกูให้มึงไปว้าวไม่
ถ้าอาหารติดคอและคุณอยู่คนเดียว โดยไม่มีใครช่วย วิธีช่วยเหลือตนเองที่ปลอดภัยที่สุด คือการจำลองท่าของ ไฮลิคมานูเวอร์ ด้วยอุปกรณ์รอบตัว เช่น โต๊ะ เก้าอี้ หรือพนักพิงแข็งแรง ใช้พนักพิงหรือขอบโต๊ะช่วยทำ ไฮลิคมานูเวอร์ด้วยตนเอง โดยการยืนหรืองอตัวเล็กน้อย ให้หน้าท้องส่วนบน เหนือสะดือ ใต้ลิ้นปี่ อยู่ในระดับขอบโต๊ะ หรือพนักเก้าอี้ที่มั่นคง โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วกระแทกท้องกับขอบโต๊ะ หรือพนักเก้าอี้แรงๆ และรวดเร็วหลายครั้ง จุดประสงค์คือให้แรงดันจากช่องท้อง ดันอากาศขึ้นไปขับสิ่งที่อุดตันออกจากช่องลม
หรือถ้าคุณไม่ถูกใจเก้าอี้ครับก็สามารถใช้โต๊ะได้นะครับ ออกละ
ควรยืนเยื้องข้างเล็กน้อย ไม่ตรงกลางเป๊ะๆ เพื่อให้ส่งแรงได้ถนัดและไม่ชนหน้าผู้ป่วย ยืนในลักษณะครึ่งซ้ายหรือครึ่งขวาของลำตัวผู้ป่วย หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งพิงพนักพิงเก้าอี้หรือหลังตรง สอง วางส้นมือข้างหนึ่งที่กึ่งกลางหน้าอกส่วนล่าง กระดูกไม่ใช่ซี่โครง สาม ใช้มือวางซ้อนทับ สี่ ผลักแรงๆเข้าออกในแนวตรงไปข้างหลัง เฉียงขึ้นเล็กน้อย ใช้แรงจากลำตัวและขา ไม่ใช่แค่แขน ห้า ทำซ้ำห้าครั้ง หรือจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออก
สว่างเป็นงานเก่งนะเนี่ยใช่ไหมเพื่อนของเรา เฮ้ยไม่ได้หิวข้าวเหรอเฮ้ยไม่ได้ นั่ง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  โอ้ยเหยียบครับ เฮ้ยเอาพี่เดียว วาง เฮ้ย